ขอกราบสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับช่องเนสไลท์ซึ่งไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเพราะว่า <coughs> หาเกมเล่นอยู่แล้วผมก็เลยจบไปหนึ่งด่านแล้วนะไปกันต่อเลย ก็ไม่ได้อัดเอาละใช้ตัวอะไรดีนะครั้งนี้ อืมครั้งนี้ใช้แคนบอลเลน ซึ่งมันมันไม่มีใน Play Store นะ ก็ <coughs> ก็เป็น แต่ว่าไกลมันเออเออนิดหน่อยอ่ะ ไหนโอ้ยเอ้ยดู skill หน่อยว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยเอาเท่อยู่นะ เราโอ้ยเกือบ ฮ่า ทำไงอ่ะต่อยอ่ะ ต่อย โดด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนมีอะไรวะ ข้างบนมีอะไรเหรอขึ้นยากชิบหายเลย ตรงนี้ตรงนี้อ่าได้แล้ว เออช่างมัน หวัดดีจ้าเพื่อน ฮึบ อือฮึ แล้วกูกดทำไม กดทำไมให้ไอ้บ้านนาน่ะนวลน้อง เออเหรอเออเหรอ มาดิ จอก โอ้ยท่านผู้ชม <coughs> เหมือนจะข้างหน้าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เสียงขึ้นแป๊บ เอ่อมันปรับเสียงเกมลง โอเค ได้แล้ว อุ้ย อีซาด แม่ง อุ้ยอุ้ย อีซาดแม่ง อะไรวะ เอ้ยตัวนี้โหดนะตัวนี้โหดใช้ได้ อัศวิน เออนี่ไง ซึ่งเราจะต้องไปสู้กับ เราต้องไปช่วยปู่แม็กแล้วก็เกวนนะครับ ใครที่อยากเล่นก็ลองหาดูใน Google ไม่มีใครอยากเล่นหรอก นี่มันเป็นภาคปัจจุบันและเป็นการแบบว่ารีรีบูตซึ่ง โอ้โหมันโคตรเอ๋ออะ แต่อย่างน้อยเกมก็สนุกใช้ได้นะครับ ก็ บอกว่า สนุกสนุก ไปกันต่อเอานี่กัน โอเค ต้องเก็บพลังงานแป๊บโอเคสวย อ่ะ เฮ้ย ซึ่งนั่นแหละ ซึ่งโอมินิเอ็กก็ไม่ค่อยเล่นเลย แต่ก็ฟาร์มอ่ะแต่ผมก็ยังไม่ได้อยู่ดี เยอะจัด อุ้ย ไม่น่าเข้าไปเลย โอ้ย โอ้ยน้อโอ้ยช่วยกูด้วยกูโดนลุ่ม กูจะไหวเหรอ ยิงนักหนา หลบดินี่ไงสัตว์ ตีกูไว้เยอะหรอ โอเคไปแล้วชม ด้านต่อไป โฟอาร์มดีกว่านะผมว่า โฟอาร์มมันโหดดี หรือมั้ง นี่โฟอาร์ม นี่โย้ย อุ้ย ตกใจเลย ไหนไปดู skill สิ อ๋อทุบ นี่ไงเอาเอา อ่า เออต่อยรั้วต่อยรั้วโหดจริง โหดจริงโหดจังกระมังซักผ้า มาแล้วมาแล้ว นี่นี่ไงไม่ต้องเดิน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 ครับ เฮ้ย แบบโหดเลยโอ้ยเอ้ยโอ้ยเนาะมันโหดโหดว่ะเฮ้ยทีเดียวตุยเออ ไปกัน อ๋อยังไม่จบยังไม่จบ นี่ไงเดินมาแพ้ อ่า นี่นี่นี่ โดดลงไปเหรออ๋อ แล้วก็มาพังเพื่อจะเก็บเพื่ออะไร เอ้า ต่อยดิต่อยต่อยดิ กูอยู่ข้างหลังมึงน้อง นี่นี่ นี่ไง แกกอุ้ย เอ้ย หลอกกูอีกละ เอากูอุตส่าห์กระโดดแล้วนะ อืมสัตว์ทำกูทำกูเหรอ นี่ไง อยู่หนังมึง เจอกู นี่ นี่นี่นี่ มาดิ เอาเลือดแป๊บ โหดเหรอโหดเหรอตาแดงทำเป็นตาแดงนะน้อง โอ้ยกระตุก นิดหน่อย อะไร ชัดเอา อุ้ย ตกกระจายอ่ะ นี่ไง อาจจะมี อี พี สองนะครับ หลาย อี พี เลย ดิ เราเข้ามันยิงใส่เพื่อนมันได้ไหมไม่ได้วะ อะไรมึง อะดิกูดักหน้าประตูอุ้ย อุ้ยกูไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้ ลุกขึ้นมาดิ เฮ้ย กัก อุ้ยโทษพี่ เก็บเลือดแป๊บ มาเจอกูดิ นี่ทำใส่ชุดเกราะแล้วเก๋าโอ๊ยต่อย โอเคผ่านละ มาเนี่ย แววสเล็กก็แล้วกันนะ อืม อุ้ยวิ่งโคตรเร็ว วิ่งเร็วแรง วิ่งเร็วแรงเส้นทางโค้ง อ่ะ อุ้ย skill พายุหมุน นี่ไง นั่นตัว อุ้ยนี่ไงตัวโล่โอ้ย นี่ เจอกู โดด นี่ อุ้ย ยังดีนะ เฮ้ยเนาะ ไม่สนใจมึงหรอก ถ้าฆ่าไปก็ดี โอเค อุ้ยเกือบ ไหนมาแล้วท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไง มาดี นี่กูรู้ทันนะอุ้ย โอ้ยตีไม่เคยโดนเลยว่ะ ถ้าใครมันเสกมาเยอะแยะวะเนี่ย พอเถอะ <coughs> พอได้แล้วลูกพี่โอ้ยช่วยด้วยกระตุก นี่ไงมึงเจอ เจอมึงเก๋าเหรอ อุ้ย กูว่าแล้ว หลบ อืม เอาดิ โอเค เฮ้ยเกือบท่านผู้ชม อ่า ไปอีกด่าน ลงมาในเหมือง อุ้ย ไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ นี่ไง มาแล้ว อะไรอู้อะไรอะไรอะไร เอาให้มันยิงมานี่ไงกูอยู่ข้าง หลังมึง เตะเลย อุ้ย ทำไมกูหลบไม่ทันตลอดวะไอ้นี่อ่ะฮะ มันมาเก๋านะเหรอ นี่ โอ้โหมันสามตัว เป็นบอยแบนด์เลยนะ เก็บพลังแป๊บ ต้องโหลดอีกแล้วเหรอ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ What the hell อ๋อ ที่มันเป็นแบบนี้คือมันมี ห้องลับเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้ อ่าแต่แต่ด่านบางด่านก็มีแต่ผมไม่รู้ไง ผมผมเห็นอยู่แต่ว่าแต่ว่าผมไม่รู้ไง ตอนนี้ยังผมยังไม่ได้อัดนะ อุ้ย เกือบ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  เฮ้ย โอ๊ยกูจะโดดไปใส่ทำไม นี่ นี่โอ้ย ได้ ไป เหลือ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 สติงฟรายตัวเดียวนะฮะ อ่าสติงฟรายตัวเดียว ไปลุยกันต่อ โดดสองครั้งเหรอ อ๋อสติงฟรายสามารถโดดสองครั้งได้เพราะว่ามัน เพราะมันมีปีกไง อ่ามาดู skill สติงฟรายกัน ตัวกินเหม็น แต่โคตรกากมันเป็นตัวตีไกลนะฮะ มันก็เข้าทางดิ มันก็ไม่เข้าทางอยู่ดีอ่ะนี่ นี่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 โคตรเบาไอ้สัตว์ โอ้เบาเกิน นี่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 โอ้ย ไม่ถึงอีกแล้ว โอเคโอ้ย โอ้ย โอเค ไปเรื่อยๆ เอาล่ะไปทางไหนต่อแล้วก็ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อ่า แล้วกูต้องมาตรงนี้ใหม่อ่ะ โอ้ย ขึ้นยากเกิน เอาล่ะ โอเค นี่มึงยิงไกลได้กูก็ยิงมึงได้เหมือนกัน โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยอ่าไป ด่านใหม่อ่าจบ โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ